ขออนุญาตแชร์จอสักครู่ ครับผมก็อันนี้อ่าผมอ่าธนาพล ตรีเลิศกุลนะครับ เป็นอ่า Analytics Customer Advisory จาก SAS Software (Thailand) นะครับ วันนี้จะมาอ่าแชร์แล้วก็อัปเดตเทรนด์ในปัจจุบันของตัว Data Visualization นะครับ ว่าในปัจจุบันทุกๆองค์กรเองก็จะมีการทำ Data Visualization อยู่แล้วแหละ พยายามจะนำข้อมูลมาแสดงผลให้อยู่ในแบบของอ่ากราฟต่างๆ เพื่อที่จะให้ User ผู้ใช้งานหรือว่าคนที่รับสารต่อไปเนี่ยสามารถเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันว่าในวันนี้เนี่ยเราจะดูว่าแล้วนอกเหนือจากการทำให้มันแสดงผลเป็นภาพเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น เราสามารถเห็น Insight แล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปตัดสินใจในทิศทางของธุรกิจที่เราจะดำเนินต่อไปได้นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ในปัจจุบันเนี่ยเราพยายามที่จะนำข้อมูลที่เรามีอยู่ค่อนข้างมากมาย แล้วก็หลากหลายอยู่ในองค์กรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราพยายามที่จะนำข้อมูลเหล่านั้นมา ทำให้มันชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น เราพยายามที่จะเอา เอ ไอ เอ็ม แอล Artificial Intelligence หรือว่า Machine Learning เนี่ยเข้ามาจับเพื่อที่จะบอกว่า Insight ที่ข้อมูลเป็นยังไง ความสัมพันธ์ในเรื่องราวที่เราสนใจเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าเทรนด์ในปัจจุบันที่ที่ในในตลาดหรือว่าในแต่ละองค์กรใช้อยู่ หรือว่ามีเทคโนโลยีไหนที่ที่สามารถเข้ามาช่วยในการทำ data visualization ได้นะครับ หรือว่าที่เราคุ้นกันใน report dashboard เนี่ยแหละ แล้วก็ดูว่ายังไงเราจะใช้ตรงนี้เนี่ยทำให้มันชาญฉลาดมากยังไง เราจะเห็น insight ข้อมูลเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะครับ ครับก็จะเริ่มจากตัว key trend ในปัจจุบันก่อนนะครับ เราก็พยายามที่จะ หยิบตัว Data ขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงผลในข้อมูลอย่างที่ได้คุยกันไปเบื้องต้นแล้วแหละ แต่ว่านี้เราจะมาดูต่อว่าเราจะทำยังไงให้มัน intelligent มากขึ้น เราเห็น insight เห็นความสัมพันธ์ แล้วก็นำไปตัดสินใจได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เทรนด์ในปัจจุบันตอนนี้ในปัจจุบันเองก็จะมีอยู่มา สี่ เทรนด์หลักๆ ก็คือเริ่มต้นด้วยตัว democratization ก่อนนะครับว่าในปัจจุบันข้อมูลที่มีความหลากหลายเนี่ยเราจะต้องมีเทคโนโลยีในการ support ว่าผู้ใช้งานที่มีความถนัดที่แตกต่างกันไปตามความถนัดของเขา เขาต้องสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้ เทคโนโลยีต้อง user friendly พอที่จะให้ทุกๆท่าน ทุกๆคนในองค์กรสามารถเข้ามาหยิบใช้งานเพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ เพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านั้นก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อ ต่อทุกๆคนในองค์กรนะครับ ในส่วนที่สองเราก็จะมาเริ่มดูกันว่าแล้ว เอ ไอ เอ็ม แอล จะเข้ามาช่วยให้เทคโนโลยีเหล่านั้นใช้งานได้ง่าย เห็น Insight ข้อมูลได้ชัดขึ้นลึกขึ้นได้ยังไงนะครับ ส่วนที่สามจะเป็นเรื่องของเรามีเรื่องของ Visualization แล้วเรามี เอ ไอ เอ็ม แอล เข้ามาช่วยแล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเราจะต้องมีวิธีในการเล่าเรื่องว่าสิ่งที่เรา define objective หรือ goal ไว้ เราจะเล่าเรื่องเป็น sequence หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไง เพื่อที่จะให้ ผู้รับสารหรือว่าคนที่ใช้งานเนี่ยสามารถจดจำข้อมูลเหล่านั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และอย่างที่ได้กล่าวไปว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องของตัว Data ที่เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็รวดเร็ว เราก็พยายามที่จะทำให้ ข้อมูลแล้วก็เทคโนโลยีของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างเรียลไทม์มีการอัปเดตตลอดเวลา เพราะฉะนั้น
กินนมแม่ก่อน
ทุกคนที่ใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการตัดสินใจเนี่ยก็จะตัดสินใจโดย based on จากตัวข้อมูลล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาดูใน detail ในแต่ละหัวข้อดูว่าในแต่ละเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยเกิดยังเกิดอะไรไงขึ้นบ้างนะครับ
เออ
เริ่มต้นด้วยตัว Democratize ก่อน คือปัจจุบันอย่างที่ได้กล่าวไว้ว่าตัว Data ที่มีอยู่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตัวเทคโนโลยีก็ต้องมีความ flexible แล้วก็มีความ user friendly มากพอ เป็น จี ยู ไอ หรือว่าตัว interface ที่ให้ user ทุกๆท่าน ความถนัดที่ต่างกัน ไม่ว่าจะเป็น business user เองนะครับ หรือว่าคนที่เป็นอ่า expert หรือเป็น data science เป็นคนที่สร้างโมเดลนะครับ เขาสามารถเข้ามาใช้งานระบบได้พร้อมๆกัน เขาสามารถเข้ามาใช้งาน Data ได้จากเทคโนโลยีเดียวกันนะครับน่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้เองเนี่ยทุกท่านก็เริ่มที่จะใช้ข้อมูลไปตัดสินใจให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น และส่วนสำคัญก็คือเราพยายามที่จะนำ Machine Learning เอ ไอ หรือ เอ็ม แอล เข้ามาต่อยอดเพื่อที่จะบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ความสัมพันธ์เป็นยังไง ระบบช่วยคิดให้หน่อยว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นเราจะนำไปตัดสินใจต่อยังไงนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นบอกว่าเราจะทำเรื่องของตัว marketing campaign เราบอกว่าเราอยากจะรู้ว่าความสัมพันธ์ลูกค้าแบบไหนที่จะส่งผลต่อต่อการนำเสนอแคมเปญของเรา หรือว่าในมุมมองธนาคารเราบอกว่าเราจะดูเรื่องของความเสี่ยงลูกค้าประเภทไหน พฤติกรรมการใช้งานย้อนหลังของเขาเป็นแบบไหนที่จะมีความเสี่ยงในการ เรียกว่าผิดนัดชำระหนี้หรือว่าจ่ายเงินไม่ตรงตามเวลานะครับ เราก็จะได้เข้าไปบริหารจัดการได้ถูกที่ถูกเวลานะครับ ตรงนี้ก็ระบบก็จะช่วยให้ให้ user สามารถเห็น insight ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาเราก็บอกว่าตัวเทคโนโลยีเองก็จะต้องมีเรื่องของ artificial intelligence หรือว่า machine learning เนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็ช่วยจับให้เห็น insight ข้อมูลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ จริงๆแล้วในส่วนนี้เองเนี่ยจะประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือเรื่องของ human capability ก็จะเป็นในฝั่งของที่เป็น domain expert ทาง business เองนะครับ ร่วมกับฝั่งที่เป็น artificial intelligence หรือว่า เอ ไอ เอ็ม แอล ที่เราได้คุยกันอยู่นะครับ ว่าสองส่วนนี้จะช่วยส่งเสริมให้ ให้ตัวข้อมูลของเราเนี่ยสามารถนำไปใช้งานได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนของอ่า business เองมีความเข้าใจเกี่ยวกับข้อมูลว่าข้อมูลเหล่านี้มีที่มาที่ไปเป็นยังไง ลักษณะลูกค้าที่เราทำการโฟกัสเนี่ยเป็นแบบไหน ส่วนของ อ่า เอ เอ็ม แอล ก็จะเข้ามาช่วยหาความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพอสองส่วนนี้มารวมกันเนี่ยเราก็จะเริ่มเริ่มเห็นตัวเทรนด์เริ่มเห็นแนวโน้มในปัจจุบันแล้วนะครับ ว่าตัวระบบเองก็สามารถที่จะต้องอธิบายได้ว่า สัดส่วนที่ลูกค้าที่มีอยู่ในในองค์กรของเราที่เราทำการโฟกัสอยู่มีใครอยู่บ้างมีมากสัดส่วนมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รวมถึงปัจจัยที่จะส่งผลเกี่ยวเนื่องด้วยนะครับ นี่ผมอาจจะลองยกตัวอย่างง่ายๆให้ทุกท่านเห็นพอเห็นภาพว่าจากปัจจุบันที่เราทำเป็น dashboard หรือ visualization อยู่ report dashboard เนี่ยเราจะเห็นเห็นข้อมูลยังไงบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างของอ่าการทำเรื่องอ่า explore เรื่องของการทำ marketing campaign ในเรื่องของ upsell cross sell นะครับทุกท่านจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็ตามกันทัน ทีนี้ในตรงนี้เองเนี่ยพอเราทำเป็น report หรือ dashboard ปกติ เราจะเห็นว่าเราจะหยิบข้อมูลทั้งหมดที่เรามีอยู่ลูกค้าที่เรามีอยู่นะครับ มาแสดงผลที่จะบอกว่าสัดส่วนลูกค้าที่มีอยู่เป็นยังไง ในสัดส่วนลูกค้าทั้งหมด มีสัดส่วนเท่าไหร่ที่เขาตอบรับต่อการทำเรื่องของอัปเกรดทำ cross sell up sell ให้กับทางลูกค้าให้กับที่เราทำให้กับทางลูกค้านะครับ ทางด้านขวามือเราก็จะบอกว่าในส่วนของตัว
Bau.
กราฟที่ ที่เป็นสัดส่วนของยี่ห้อการใช้งาน ลูกค้าที่การใช้งานยี่ห้อโทรศัพท์มือถือแบบไหน ที่มีโอกาสที่จะจะรับเรื่องของ upsell cross sell นะครับ แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเราพยายามที่จะแสดงผลในเรื่องของตัวสัดส่วน demographic ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าเราลองมาดูกันต่อว่า แล้วถ้าเราเอา เอ ไอ เอ็ม แอล เข้ามาจับเพิ่ม เราจะเห็น insight อะไรเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้เองเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวเทคโนโลยีเอง เราพยายามที่จะเอาการทำงานการคำนวณหลังบ้านเข้ามาเกี่ยวเนื่อง แล้วเราก็จะเห็นข้อมูลเพิ่มมากขึ้น จากตอนแรกเราเห็นแค่สัดส่วนว่าสัดส่วนลูกค้าเป็นยังไง ตอบรับมากน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่เรายังไม่เห็นว่า ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นปัจจัยอะไรบ้างที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจของเขานะครับ จากตรงนี้เองเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว ยกตัวอย่างเรื่องของตัว usage การใช้งานย้อนหลังของเขาเรื่องของ total day over plan ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วว่า ปัจจัยไหนบ้างที่เกี่ยวข้องแล้วก็เกี่ยวเนื่องกัน ปัจจัยตรงนี้ส่งผลยังไงต่อต่อการตัดสินใจของลูกค้ามากน้อยเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราลองมาดูทางด้านล่างนิดนึงว่า แล้วตัวระบบจะช่วยให้เราอธิบายได้เข้าใจเพิ่มมากขึ้นได้ยังไงนะครับ ตรงนี้เองระบบก็จะต้องช่วยในการอธิบายได้ว่าถ้าเรามีปัจจัยเหล่านี้ด้วยค่าค่าที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ total time over plan ที่อยู่ในค่าในช่วงของอ่าสี่นะครับ แล้วก็ร่วมกับปัจจัยที่เป็นเรื่องของ delinquent indicator ที่เป็น สอง สาม และ สี่ เนี่ย จะทำให้โอกาสในการที่เราจะทำเรื่องของ upsell cross sell เนี่ย มากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าปัจจัยที่มีอยู่เนี่ยมันส่งผลยังไงต่อ ต่อตัวอ่าเรียกว่าต่อตัวลูกค้าที่เราสนกลุ่มลูกค้าที่เราสนใจนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะเริ่มเห็นว่า เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยก็จะเข้ามาช่วยให้ให้เราเห็น insight ของข้อมูลเพิ่มมากขึ้น แล้วเราลองมาดูต่อว่าถ้าเราจะใช้เรื่องของตัว Machine Learning เข้ามาทำงานเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าตัว Machine Learning เอง หรือว่าตัวนี้จะเป็นยกตัวอย่างง่ายๆ คือตัวของ Decision Tree ผู้ใช้งานที่เป็น Business User อยากจะเริ่มเข้ามาทำ ทำเรื่องของการ explore เรื่องของโมเดล อยากจะเริ่มสร้างโมเดลเองแล้วแหละ ตอนนั้นตัวระบบเองก็ต้องมีความสามารถ ที่เรียกว่า flexible แล้วก็ง่ายมากพอที่จะให้ user สามารถเข้ามาใช้งานได้ด้วยตัวเองนะครับ อาจจะไม่ต้องเรียกว่าไป อ่าเรียกว่าอาจจะเริ่มต้น explore ก่อนได้ ไม่ต้องไปพึ่งพาทีมโมเดลนะครับ ก็จะเริ่ม explore เห็นเบื้องต้นของข้อมูลก่อนได้ ยกตัวอย่างอย่างเช่นการที่จะสร้าง decision tree ขึ้นมา สิ่งที่ user สามารถทำงานได้ก็คือเขาแค่เอา data set มา apply ระบบแล้วก็ตัว เอ ไอ เอ็ม แอล เนี่ยจะช่วยในการคำนวณ หลังบ้านก็จะมีเรื่องของ automation มาช่วยว่าเฮ้ยถ้าจะสร้าง decision tree เนี่ยมันมีส่วนไหนที่ต้องคำนวณ ส่วนไหนที่ต้องช่วยคิดแทนแทน user บ้างนะครับ ตรงนี้ระบบก็จะต้องอมีความสามารถมากพอที่จะช่วยในส่วนนี้ ตรงนี้เองก็จะช่วยอีกอย่างหนึ่งให้ user เขาสามารถที่จะเริ่ม explore ข้อมูลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นเห็นเงื่อนไขในการคัดเกณฑ์กลุ่มลูกค้าคัดคัดกรองกลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และในส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ data storytelling นะครับ ตรงนี้จะเป็นเป็นในเรื่องราวที่บอกว่าปัจจุบันเราก็จะมีวิธีในการอ่า create ตัว dashboard ของเรา แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจจะขาดหายไปก็คือเราจะต้องมีเรียกว่าเป็นวิธีในการเล่าเรื่องนะครับ ว่าเราจะเริ่มต้นจาก ในส่วนไหนก่อนหลัง เพราะว่าจริงแล้วเขาบอกกันว่าตัว data visualization เนี่ยมันจะบอกเราแค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีสัดส่วนเท่าไหร่ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้บอกด้วยว่า แล้วทำไมมันถึงเกิดขึ้นปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าอย่างก่อนหน้าที่เราบอกว่าเรามีแค่ตัว report dashboard ธรรมดา เรายังไม่มี เอ ไอ เอ็ม แอล เราเห็นแค่สัดส่วน แต่พอเราเริ่มมี เอ ไอ เอ็ม แอล เราก็จะเริ่มเห็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกันบ้าง ทีนี้เราก็ต้องมีวิธีต่อว่า แล้วเราจะเล่าเรื่องเหล่านั้นยังไงให้ให้คนที่ใช้งาน ให้คนที่เป็นในฝั่ง Marketing คนที่ต้องรับสารเนี่ยเขาเข้าใจได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Data Storytelling เองเนี่ยก็จะมีความสำคัญในส่วนนี้ เขาก็บอกกันอีกในส่วนหนึ่งว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคนไม่ได้จดจำอ่านได้ดีมากที่สุดในส่วนของที่เป็นค่าทาง stat หรือว่าการคำนวณทางสถิติ แต่ว่าเขาสามารถที่จะจดจำในมุมมองของเรื่องราวนะครับ ถ้าเราลองมาดูในวงกลม สาม วงนี้เนี่ย ปกติแล้วเราก็จะเริ่มจากวงกลมวงแรกด้านล่างนะครับ ก็คือตัว Data เอง บวกกับการทำ visualization ในวงที่ สอง ทางด้านขวามือบนนะครับ ที่เป็น visual เราพยายามที่จะเอาข้อมูลขึ้นมาแสดงผลเป็นกราฟ เป็นชาร์ตต่างๆ เพื่อจะบอกว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็สัดส่วน ของกลุ่มลูกค้าเราเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เราเริ่มที่จะเอา เอ ไอ เอ็ม แอล เข้ามาโยงความสัมพันธ์และ ทีนี้ในส่วนของวงกลมวงที่ สาม ทางด้านซ้ายมือบนนะครับ จะเป็นเรื่องของ narrative narrative จริงๆ จะเป็นวิธีในการเล่าเรื่องราว วิธีในการเล่าเรื่องราวก็จะมีค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าเราเราเริ่มต้นด้วยการเล่าเรื่องราวของตัว objective ที่เราตั้งก่อนบอกว่า ในฝั่งของ marketing เราอยากจะทำ upsell cross sell ให้กับลูกค้าของเรานะครับ เราก็บอกว่าจากข้อมูลย้อนหลังเนี่ยกลุ่มลูกค้าที่ตอบรับแคมเปญนี้มีอยู่สัดส่วนเท่าไหร่ มีมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้เราก็เล่าเรื่องต่อว่า แล้วปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจของเขา เพราะฉะนั้นอ่า report หน้าแรกก็จะสร้างเป็นสัดส่วนของตัว อ่าตัว target ของลูกค้าของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยปัจจัยที่จะใช้ในการอ่าเรียกว่า scope down ของกลุ่มลูกค้าเราลงมา เราจะ scope down ในกลุ่มของลูกค้าที่มีแพ็กเกจการใช้งานค่อนข้างสูงนะครับ หรืออ่ายกตัวอย่างอีกอันนึงที่เป็นเรื่องของความเสี่ยง นะครับของธนาคารแล้วก็บอกว่าเราตั้ง goal ว่าเราจะอยาก explore ว่าความเสี่ยงของกลุ่มลูกค้าเราเป็นยังไงนะครับมีสัดส่วนลูกค้ามากน้อยเท่าไหร่ที่เราต้องเข้าไปทำการ engage เราก็จะเริ่ม explore ดูตัวปัจจัยว่าอาจจะเรื่องของปัจจัยการพฤติกรรมการใช้งานย้อนหลังเขาที่เปลี่ยนไปอาจจะเป็นเรื่องของ รูปแบบของการจ่ายเงินเขาจ่ายเงินเริ่มช้าเริ่มอ่าเริ่มเริ่มเข้าใกล้ due date มากขึ้นหรือว่าอ่าเรื่องของ ปริมาณการใช้งานของเขาย้อนหลังเนี่ยค่อนข้างสูงขึ้นนะครับตามรูปแบบของของสินเชื่อที่เขามีอยู่นะครับตรงนี้เราก็จะมีวิธีในการเล่าเรื่องราวหรือถ้าในทางกลับกันเราบอกว่าเราอยากจะเริ่มต้นด้วยสัดส่วนก่อนแล้วปัจจัยตามมาเราก็จะค่อยๆ lead ไปว่าสัดส่วนลูกค้าเรามีอยู่มากน้อยเท่านี้ปัจจัยต่างๆเรื่องของการใช้งานย้อนหลังเรื่องของการจ่ายเงินแล้วค่อยไปสู่ว่าปัจจัยเหล่านี้ก็จะส่งผลให้ว่า สัดส่วนของลูกค้าที่เราทำการโฟกัสเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มไหน น่าจะเห็นได้ว่าทั้งสองสองวิธีในการเล่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปฉะนั้นคนที่จดจำเรื่องราวคนที่รับสารต่อเนี่ยเขาจะเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นว่าที่มาที่ไปในการที่เราจะต้องการบอกอะไรกับคนฟังเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราต้องการบอกว่ากลุ่มลูกค้าไหนที่ต้องทำการสนใจเนี่ยเขามีพฤติกรรมย้อนหลังเป็นยังไงอันนี้เราก็จะทำให้เขาจดจำได้ดีมากยิ่งขึ้นแทนที่เราจะบอกเป็นแค่ตัวเลขว่าอ่าปัจจัยสัดส่วนลูกค้ามีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องสนใจลูกค้าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี้พอเรามีวิธีในการเล่าเรื่องเนี่ยเราก็จะทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ และส่วนสุดท้ายก็ในธีมสุดท้ายคือเป็นเรื่องของ real time นะครับเพราะว่าในปัจจุบันก็คือข้อมูลก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วข้อมูลมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจต่างๆทางธุรกิจเนี่ยเราก็พยายามที่จะตัดสินใจให้ให้เรียกว่า based on จากตัวข้อมูลที่อัปเดตมากที่สุดเพราะว่าข้อมูลที่เกิดขึ้นมันก็จะ reflect ต่อพฤติกรรมของผู้ใช้งานพฤติกรรมของลูกค้าของเราที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลย้อนหลังที่ที่ค่อนข้างเก่าอาจจะหนึ่งเดือนย้อนหลังมาตัดสินใจกับหนึ่งเดือนล่าสุดเนี่ยพฤติกรรมเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วยกตัวอย่างอาจจะช่วงโควิดพฤติกรรมการใช้งานย้อนหลังเขาเนี่ยพอเกิดโควิดปุ๊บแน่นอนว่าเขาต้องเปลี่ยนแปลงไปเขาต้องใช้งานในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นยอดการใช้งานเขาอาจจะถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับถ้าสมมุติว่าตัวระบบเทคโนโลยีของเราสามารถมีความอัปเดตได้มากพอที่จะเข้าถึงข้อมูลที่เรียกว่า อัปเดตอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็จะช่วยให้ตัดสินใจได้เรียกว่าถูกทิศทางมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงว่าตัวระบบนี้ก็ยังต้องสามารถเข้าถึงได้จากทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันแล้วก็ทำงาน work from home กันอยู่หรือว่าอยู่ที่บางคนต้องเข้าออฟฟิศนะครับก็คือตรงนี้เราก็จะต้องเข้างานเข้าใช้งานผ่านตัวเครื่องแล็ปท็อปของเราบางครั้งบอกว่าเราออกไปข้างนอกเราอยากจะเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ตัว device ที่เป็น portable อ่าเป็นอ่า mobile device หรือว่าเป็นตัวแท็บเล็ตเนี่ยก็ต้องมีความสามารถที่จะ access ในระบบเหล่านี้ได้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่า Analytics on the go ก็คือเราสามารถที่จะเข้าถึงได้จากทุกที่ทุกเวลาแล้วก็ข้อมูลยังมีความอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราในทุกๆธุรกิจเองเนี่ยเราพยายามที่จะ หรือวิ่งตามไม่ทันหรือว่าปรับปรับตัวให้ทันเกี่ยวกับตัว business ที่เปลี่ยนแปลงไปเกี่ยวกับคู่แข่งที่เกิดขึ้นค่อนข้างหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยก็ต้อง เป็นส่วนที่จะส่งเสริมให้ทางองค์กรสามารถตัดสินใจได้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในมุมมองของเรื่องราวของเทรนด์ในปัจจุบันว่าในการสร้าง report dashboard การทำ visualization ที่ในตลาดที่ทำกันอยู่เทคโนโลยีมีความอัปเดตมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่เราลองมาดูเรื่องของตัว process ในการดีไซน์อันนี้ เชื่อว่าในหลายในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็น่าจะใช้ตัวตัว process นี้ในการที่จะ create dashboard หรือตัว report ของเราขึ้นมาแหละ ว่าเราจะเริ่มจากการ define ก่อนว่าตัว objective ที่เราจะทำการสร้าง report คืออะไร เราจะทำการสร้าง report ในเรื่องของการทำ marketing campaign ในเรื่องของการทำ upsell cross sell หรือว่าการสร้าง report ในเรื่องของความเสี่ยง หรืออ่ายกตัวอย่างอีกหนึ่งอันก็คือในเรื่องของฝั่งโรงงานเองเขาบอกว่า เขาอยากจะดูเรื่องของว่า pattern การทำงานของเครื่องจักรแบบไหนที่ จะส่งผลที่จะทำให้เกิดโอกาส fail ของเครื่องจักรที่จะที่ทำงานอยู่นะครับ ก็จะทำให้เขาสามารถเรียกว่าป้องกันความเสียหายจะเกิดขึ้นได้ เราต้อง define ตัว objective นี้ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ว่าเราต้องการที่จะสื่อสารอะไรออกไปนะครับ แล้วก็รวมถึง list down ข้อมูลที่เกี่ยวข้องรอบๆ ว่าเราจะทำเรื่องนี้เนี่ยข้อมูล ชุดไหนบ้างที่ต้องนำมาเรียกว่าประกอบประกอบการสร้าง report ตรงนี้รวมถึง stakeholder ด้วยก็ดี stakeholder ก็จะเป็นคนที่มีความเข้าใจข้อมูลนั้นๆ เป็นคนที่เก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านั้นมา เราจะได้เข้าใจต่อได้ว่าที่มาที่ไปของข้อมูล รูปแบบของการทำข้อมูลเขาเนี่ยเก็บมายังไง เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายต่อเราต่อว่าพอเรานำไปสร้าง report จริงๆเนี่ยมันก็ทำให้เราสร้างได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และ step ที่ สอง ก็จะเป็นในเรื่องของ prototype เราทำการ define ให้ชัดเจนว่า scope คืออะไรเรียบร้อยแล้ว เรารู้ว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง ฉะนั้นในฝั่งของ prototype เองเนี่ยเราก็จะสร้างเป็นเหมือนกับเป็นโครงขึ้นโครงมาก่อนว่า ถ้าเราจะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ มีวิธีในการเล่าเรื่องใช้ data storytelling เข้ามา apply นะครับ เราจะมี sequence ในการสร้าง report ยังไง report หน้าที่ หนึ่ง หน้าที่ สอง หน้าที่ สาม จะเป็นปัจจัยก่อนไหม หรือว่าจะเป็นสัดส่วนของตัวลูกค้าของเราก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น prototype ในการขึ้นโครงว่า report เราจะมีหน้าตายังไง และในส่วนถัดมาส่วนที่ สาม ก็จะเป็นเรื่องของการทำสร้าง report นะครับ การสร้าง report คือจะเอาขึ้นไปบนระบบจริงๆ เอาขึ้นไปบนเทคโนโลยีที่เราได้คุยกันมาก่อนหน้านะครับ แล้วก็รวมถึงเทคโนโลยีเองก็ต้องเอื้อต่อคนใช้งานด้วยเหมือนกันว่าตัวตัวระบบก็ต้องมีเรื่องของ automation ที่จะเข้ามาช่วยในการแนะนำว่าอาจจะสร้างกราฟแบบนี้ ควรจะต้องใช้เป็นกราฟรูปแบบไหน เรื่องของ time series อาจจะเป็น line chart หรือว่าสัดส่วนก็จะเป็น bar chart หรือ pie chart นะครับ ตรงนี้ตัวระบบเองก็ต้องสามารถที่จะ suggest ให้ user ได้ว่าถ้าข้อมูลเป็นรูปแบบนี้ user ควรจะใช้ object แบบไหนนะครับ แล้วก็รวมถึงอย่างที่ขาดไม่ได้คือตัว เอ ไอ เอ็ม แอล หรือว่า artificial intelligence หรือว่า machine learning เนี่ยก็ต้องช่วยในการค้นหา insight ของข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ค้นหาความสัมพันธ์ของข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการนำเทคโนโลยีมา apply แล้วก็เราไปสร้างบนเทคโนโลยีเหล่านั้น และสุดท้ายเองก็คือจะเป็นเรื่องของการทำ deployment การทำ deployment ก็จะเป็นในส่วนที่เราสร้างบนเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็นำ report เหล่านั้น dashboard เหล่านั้นเนี่ยขึ้นไปสู่ในระบบ production นะครับว่าตัวตัว report นี้จะให้ใครเข้ามาใช้งานบ้าง เราขึ้นไปแล้วเนี่ยที่ผ่านการ test ทำการ validate มาแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาใช้งานเขาเขาก็จะสามารถที่เข้ามาเห็น insight ของข้อมูลนำไปใช้ตัดสินใจต่อทางธุรกิจที่ถูกต้องได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นภาพรวมของ process ที่ที่เรียกว่าอาจจะแตกต่างกันในในแต่ละองค์กร แต่ว่าโดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้ process เหล่านี้เนี่ยเป็นไปตามขั้นตอนที่ได้ เล่าไปเมื่อก่อนหน้านะครับ เพราะว่าก็ทำให้วิธีอ่าเรียกว่าระยะเวลาในการทำงานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทุกๆอย่างข้อมูลการ define scope ก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นในคอนเซปต์ของการดีไซน์เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ขั้นตอนหลักๆ แต่ว่าการที่เราจะ define ตัว scope หรือ process นั้นขึ้นมาเนี่ย มันก็จะประกอบไปด้วย สี่ สี่ key หลักๆ อีกเช่นกันว่าเราจะต้อง define ตัว goal หรือว่า scope ให้ชัดเจนก่อนว่า report ที่เราต้องการที่ต้องการสร้างขึ้นมาเนี่ยจะสื่อสารในเรื่องราวอะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ สอง ก็คือทำให้มัน clear and simple มากที่สุด ดึงเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องขึ้นมา เราบอกว่าเรามีข้อมูลอยู่ สิบ ชุด แต่จริงๆเรื่องที่เราต้องการจะสื่อสารเรื่องของการทำแคมเปญเนี่ยมันใช้ข้อมูลแค่เรื่องของอตัวประวัติการใช้งานของลูกค้า เรื่องของอการ accept offer ของเขาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็หยิบมาเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะทำให้ report เราเนี่ยมีเฉพาะข้อมูลที่จำเป็น แล้วก็สามารถที่จะสื่อสาร แล้วก็ตามหาเรื่องราวได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ พยายามทำให้ report ตรงนี้เนี่ยไม่เรียกว่าไม่รกหูรกตา สามารถเรียกว่า โฟกัสลงไปที่ Insight ของตัวข้อมูลได้ตัวเลขที่เราจำเป็นต้องใช้งานนะครับ และในส่วนที่ สาม ก็เรื่องของ Insight Insight เองก็จะมาจากตัว เอ ไอ เอ็ม แอล หรือว่าตัว Artificial Intelligence หรือว่า Machine Learning เองนะครับ ที่เราจะสามารถเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ของปัจจัยต่างๆ ที่เรามีอยู่ลูกค้าแบบไหนที่เราต้องทำการสนใจนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ ให้ report เราเนี่ยมีความเรียกว่า ตัดสินใจเอาไปใช้ตัดสินใจได้อย่างอย่างฉลาดมากยิ่งขึ้น เรารู้ว่าเราต้องไปโฟกัสลูกค้ากลุ่มไหน ปัจจัยไหนที่เกี่ยวข้องปัจจัยไหนที่สำคัญนะครับ และสุดท้ายเองก็เรื่องของตัว data storytelling ก็คือเราต้อง design process เหล่านี้ขึ้นมา ในระหว่างนั้นเราก็ต้องมีวิธีในการเล่าเรื่องราวให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น sequence ไหนก่อนหลังนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ตัว ตัว report dashboard ของเราเนี่ยมีเรียกว่าสามารถสื่อสารในเรื่องราวที่จำเป็น แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของตัว key key ในการที่เราจะสร้างตัว report ขึ้นมา อันนี้ในส่วนสุดท้ายเองผมก็ขออนุญาตตัว recap อีกนิดนึงว่าในปัจจุบันเองเนี่ยสี่ธีมหลักๆที่ที่มีกันอยู่ในตลาดทั่วไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัว democratization นะครับ ตัวแรกก็คือผู้ใช้งานสามารถเข้าถึงตัวเทคโนโลยีที่หลากหลายได้นะครับตัวเทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย แล้วก็เข้าถึงข้อมูลที่หลากหลายได้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ข้อมูลเหล่านั้นเกิดประโยชน์เพิ่มขึ้น แล้วก็รวมถึงมีตัว เอ ไอ เอ็ม แอล เข้ามาช่วยให้ ให้การทำงานเหล่านั้นเป็นไปได้อย่างง่ายมากขึ้น แล้วก็เห็น insight ของข้อมูลชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนที่ สาม เป็นเรื่องของ data storytelling นะครับที่ที่จะมีอยู่ในทั้งเรื่องของในในในธีมตลาดที่ที่ทำงานกันอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของตัวตัว concept ที่ใช้ในการสร้าง report ขึ้นมานะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้บอกเลยว่าตัวค่าทางสถิติเนี่ยจริงๆคนอาจจะจดจำได้ไม่มากเท่าไหร่นัก แต่ว่าถ้าเราเล่าเป็นเรื่องราว คนก็จะสามารถที่จะจดจำ ภาพเรื่องราวต่างๆ เหล่านั้นได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายเองก็อย่างที่ ที่ในโลกปัจจุบันเรามีการแข่งขันกันค่อนข้างสูง ข้อมูลที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ลูกค้าเราเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ เดือนนี้กับเดือนที่แล้ว พฤติกรรมเขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว เราก็ต้องทำการตัดสินใจให้ได้จากข้อมูลที่เรียกว่า up to date อยู่ตลอดเวลานะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น key technology trend ในปัจจุบัน แล้วก็รวมถึง process ที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องของ Data Visualization นะครับ ที่ทาง เอ เอส เตรียมมาเรียกว่ามาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านที่เข้าเข้าร่วมงานสัมมนาออนไลน์นี้นะครับ และสุดท้ายเองนะครับ เราก็ จะพยายามที่จะบอกว่า ในส่วนของ Human Creativity เองร่วมกับตัว เอ ไอ เนี่ยจะช่วยเป็นสองส่วนที่จะส่งเสริมกันและกัน เพื่อที่ทำให้เราสามารถ สร้าง value ให้กับ business ของเรา สามารถสร้าง value ให้กับ data ที่เรามีเก็บ อยู่ไว้ได้นะครับ และในสุดท้ายนี้เองเนี่ยถ้าทุกท่านที่เข้าฟังสัมมนาออนไลน์นี้สนใจว่าเราจะใช้เทคโนโลยีที่มันง่ายได้ยังไง เราจะใช้เทคโนโลยีที่มี เอ ไอ เอ็ม แอล หรือว่า Machine Learning เนี่ยเข้ามา ให้เราเห็น insight ข้อมูลได้มากขึ้นยังไงนะครับ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ทางด้านขวามือบนได้นะครับ ทางทีมงาน เอ เอส ก็จะติดต่อกลับไปให้แต่ละท่านเนี่ยลองมาเข้าร่วมเป็นเวิร์กช็อปแล้วกันว่าเราจะได้ลองจับ look and feel ดูว่าเทคโนโลยีที่เราได้คุยกันไปเนี่ยพอมาใช้งานจริงเนี่ยมันง่ายจริงๆไหม มันช่วยให้เราเห็น insight ข้อมูลชัดเจนมากขึ้นไหม แล้วก็รวมถึงมันต่างยังไงกับตัว Report Dashboard ที่เราทำ มีการสร้างกันอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถ drop มาใน คิว แอนด์ เอ นะครับ เดี๋ยวทางทีมงาน เอ เอส ก็จะเข้า เข้ากลับเข้าไปตอบให้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะมีคำถามหนึ่งนะคะน่าสนใจค่ะมีตอนนี้นะคะมีเครื่องมือ Open Source for Data Visualization สำหรับ Big Data บ้างไหมคะ
อ่าเครื่องมือ
ที่แนะนำ
อ๋อตรงนี้ก็จริงๆในในส่วน ส่วนหลักๆแล้วเครื่องมือจริงๆก็จะมีความหลากหลายเองรวมกระทั่งถึงในฝั่งของของ SAS เองนะครับแต่ว่าไงเดี๋ยวถ้าเป็นในฝั่ง Open Source เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตอ่าลองลอง explore ดูให้แล้วก็ไปตอบใน คิว แอนด์ เอ ให้นะครับ
ได้ค่ะ ขอขอบคุณนะคะ คุณธนาพลนะคะ
ครับ
จาก SAS Software (Thailand) นะคะ ที่มาแชร์เรื่องการทำ Data Visualization นะคะ ให้กลายเป็น Data Intelligence ค่ะ ที่สามารถทำงานและใช้ตัดสินใจในทางธุรกิจได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ